หนูก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ move ไปแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เศร้าอะไรไม่ค่ะเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะดีกว่า โอ้ยหนูว่าเราพูดเรื่องเรื่องแบบปัจจุบันกับอนาคตดีกว่า
เออ
ค่ะ
ก็คือณวันนี้ก็คือ move on แล้ว
move on แล้วค่ะ
เอออะไรหลายคนจับตามองเรื่องทีวี ทีวีเป็นประเด็นอยู่เนาะอะยังไงคะเรื่องนี้อยากชี้แจงไงบ้าง
หนูอะไม่ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วก็ก็ทุกอย่างก็อย่างที่ทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ
หลังจากวันที่เราบอกว่าเราโสดเราได้กลับมีการคุยกับเขาหรือว่าไม่ติดต่อกันเลย
ไม่ค่ะไม่ได้คุยเลย
อ่ะแล้วอย่างเราแล้วอย่างทีวีเขามาเอาเมื่อไหร่
จริงๆยังมีของที่อยู่ในบ้านหลงเหลืออยู่ไหมเบส ของของเขาในบ้านเรายังมีหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะ
ไปถามเขาดีกว่าเขาเป็นคนเก็บหนูไม่ได้อยู่ตอนเขาเก็บค่ะ
ตอนนี้เบสเป็นไงบ้างจิตใจของเบสเอง
อ๋อตอนนี้หนู happy มากค่ะ
ก็คือเรา
คือกลายเป็นสายแซ่บเซ็กซี่ไปเลย
เอาง่ายๆเบสก็คือตอนนี้ไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ก็คือคือจะไม่อยากคุยแบบว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันไม่ได้
เออ ตอนแรกก็คิดว่าจะเจอที่งานนี้นะคะก็ก็คิดว่าร่วมงานได้อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ติดอะไร
อันนั้นวันนี้ก็คือเราสามารถเจอเขาได้ไหมหรือร่วมงานกับเขาได้ไหม
เจอได้เจอได้
แล้วเขาสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมถ้าเราประเมินแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามเขา
แต่ไม่มีการพูดคุยกันเลยตั้งแต่
เออ
อ๋อแต่ถ้าคุยส่วนตัวไม่ค่ะแต่ถ้าเจอแบบอย่างงานอย่างเงี้ยค่ะเจอได้เจอได้
อะไรที่ทำให้เบส move on ได้
หนูก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ move ไปแล้วอ่ะ <laughs> แบบไม่ได้ไม่ได้เศร้าอะไรค่ะ
อ่า
อย่างนะตอนนี้คนรอบข้าง
อ่าลึกลึกลึกมันยังเจ็บเจ็บใจอยู่ไหมยังเจ็บใจอยู่ไหม
ไม่ค่ะเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะดีกว่า
คนอาจจะมองว่าคู่นี้คือหวานกันมากๆแบบโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันมันลดความรู้สึกว่าแบบเสียดายหรือว่ามัน เจ็บยังไงไหมคะกับภาพที่ผ่านมา
ไม่ค่ะหนูว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีตอนนี้ก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆอะไรเงี้ยที่แบบแฟนคลับแชร์กันก็น่ารักดีค่ะ
คือเบสยังสามารถที่จะดูแบบที่อย่างนั้นได้อยู่เหมือนกันไม่ได้
คือเรา move on แล้วอะเราดูได้หมด
อ่าอ่า
เราเราสามารถเจอได้เห็นได้อะ
อ่ะไม่ไม่ไม่งั้นพี่ถามว่าความรักที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้าง
แล้วแล้วแล้ว
ก็ไม่นะก็ถ้า
ไม่ให้อะไรเลยเหรอลูก
ให้ประสบการณ์ให้ให้ประสบการณ์ให้ประสบการณ์
ไม่ไม่ หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบให้จนเราแบบว่าต้องไปแบบบูลลี่คนใหม่หรือไปกลัวคนใหม่อะไรเงี้ยเราเราเราเริ่มใหม่เรียนรู้คนใหม่ดีกว่า
อ่ะ อ่ะแล้วมันมีบทเรียนอะไรมาที่บอกว่าครั้งหน้าเราจะไม่ให้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์กับครั้งนี้
โอ้ไม่ไม่หรอกค่ะหนูว่าเรียนรู้คนใหม่ดีกว่าคนเก่าก็ส่วนคนเก่า
อืม
เออ
อย่างนะตอนนี้คนรอบข้างเหมือนพยายามแบบว่าจะหาคนนู้นคนนี้มามามาให้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำแนะน
ได้ได้คุยกันบ้างไหมคะกับคนใหม่
พี่อะช่วยช่วยแนะนำหนู
ๆเออ
พี่ทุกคนอะ
ำแต่ว่าหลายคนหลายคนก็เริ่มมองไปว่าเพราะสเปคเดิมของเราก็คือต้องหล่อขาวตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมไหม
ไม่ไม่ค่ะจริงๆไม่ได้เป็นคนแบบชอบคนหล่อหรือขาวอะไรแต่ว่าถามว่าหล่อไหมก็ก็แบบดูดีอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้เราพร้อมพร้อมพร้อมเปิดใจเลยไหมเบสถ้ามีคนเข้ามา
มันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ ละ ก็เปิดใจมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่
เบสเบสเห็นหลายคนบอกว่าตอนนี้เราเซ็กซี่ขึ้นเพราะว่าแบบประชดตรงๆ
อืม
อันนี้จริงไหม
ให้เขาเสียดายเล่น
อ๋อไม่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 ค่ะ หนูแบบอยากไปตั้งนานแล้ว อยากไปตั้งแต่ตอนมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพิ่งเพิ่งว่างค่ะ
อ๋อ อ่า
ก็เลยก็เลยไป ไม่ได้ไม่ได้ประชดหรืออะไร
อ่ะตอนนี้ก็คือไปคนเดียว
ไปกับเพื่อนค่ะไปกับเพื่อน
อ่ะสุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาจีบเราไหมครับ
ไม่บอก
อ่า
แสดงว่ามีแสดงว่ามีหน้าเรามีพิรุธ
อ่ะถ้ามียิ้มทีหนึ่งมียิ้มทีหนึ่ง
มายิ้มอยู่แล้ว
เออ
เอออ่ะแสดงว่ามีอ่ะพี่พาดหัวถูกแล้วอ่ะอ่ะขอบคุณครับ
ไม่บอก เดี๋ยวพาดหัวเบาๆนะ
อ่ะ
เออ
แสดงว่ามีคนเข้ามาจีบแล้ว
อ่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ
หน้าเราเลิกลักนะ เออเลิกลัก
แต่มีได้แต่มีได้
ไม่ เราเราค่อยๆไปค่ะ ไม่รีบไม่รีบ
เอาคนที่เข้ามาต้องเป็นแบบไหน
ยูเค บอกได้
ใคร ใครแบบไม่ไม่ได้แบบ fix ว่าต้องแบบไหนอ่ะ ก็ใครก็ได้ค่ะ ไม่ได้เป็น
อ่าได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณค่ะ
เอครับ
ชอบชอบชอบการที่
เบสแล้วสรุป
ใจเราเป็นยังไงบ้างมองกลางลูก
ตอนนี้ happy ค่ะ
จริงๆก่อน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 หน้านั้นตัดสินใจนานไหมกับการที่แบบจะลดสถานะและจะเลิกกัน
โอ้ยหนูว่าเราพูดเรื่องเรื่องแบบปัจจุบันกับอนาคตดีกว่า
เดี๋ยวมองกลาง
เอออ่ะ
ก็คือว่าตอนนี้ก็คือ move on แล้ว
พอแล้ว
เอออะไรหลายคนจับตามองเรื่องทีวี ทีวีมันเป็นประเด็นอยู่เนาะอ่ะยังไงคะเรื่องนี้อยากชี้แจงไงบ้าง
เออ
หนูอะไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้ว ก็ก็ทุกอย่างก็อย่างที่ทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ
หลังจากวันที่เราบอกว่าเราโสดเราได้กลับมีการได้คุยกับเขาหรือก็ไม่ติดต่อกันเลย
ไม่ค่ะไม่ได้คุย
เบสมองกลาง
อ่ะแล้วยังแล้วแล้วยังทีวีเขามาเอาเมื่อไหร่
จริงๆยังมีของที่อยู่ในบ้านหลงเหลืออยู่ไหมเบส
คะ
ของของเขาในบ้านเรายังมีหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะ
ไปถามเขาดีกว่าเขาเป็นคนเก็บหนูไม่ได้อยู่ตอนเขาเก็บเขา
อ่าตอนนี้เบสเป็นไงบ้างจิตใจของเบสเอง
อ๋อตอนนี้หนู happy มากค่ะ
อ่า
ก็คือ
อ่าคือกลายเป็นสายแซ่บเซ็กซี่ไปเลย
เอาง่ายๆเบสก็คือตอนนี้ไม่สามารถจะเลิกกันได้คือเราก็อยากคุย ตอนนี้ไม่ไม่ไม่มีการทำงาน
เออ ตอนแรกก็คิดว่าจะเจอที่งานนี้นะคะก็ก็คิดว่าร่วมงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ติดอะไร
อันนั้นวันนี้ก็คือเราสามารถเจอเขาได้ไหมหรือร่วมงานกับเขาได้ไหม
เจอได้เจอได้
และเขาสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมถ้าเราประเมินแล้ว
อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามเขา แต่ไม่มีการพูดคุยกันเลยตั้งแต่ อ๋อแต่ถ้าคุยส่วนตัวไม่ค่ะแต่ถ้าเจอแบบอย่างงานอย่างเงี้ยค่ะ เจอได้เจอได้
อะไรที่ทำให้เบส move on ได้
ก็ไม่รู้อ่ะหนูก็รู้ไปแล้วอ่ะ
อ่า
แบบไม่ได้ไม่ได้เศร้าอะไร
เออคือคนอ่ะลึกๆมันยังเจ็บเจ็บใจอยู่ไหมยังเจ็บในจิตใจอยู่ไหม
อ่ะ คนรอบข้าง
ไม่ค่ะ เราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะ ดีกว่า
คนอาจจะมองว่าคู่เบสเป็นคู่ที่หวานกันมากๆแบบโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันมันลดความรู้สึกว่าแบบเสียดายหรือว่ามัน เจ็บยังไงไหมคะกับภาพที่ผ่านมา
ไม่ค่ะหนูว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดี ตอนนี้ก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆอะไรเงี้ยที่แบบแฟนคลับแชร์กันก็น่ารักดีค่ะ
คือเบสยังสามารถที่จะดูแบบรูปแบบนั้นได้อยู่เหมือนกันไม่ได้ติด
คือเรา move on แล้วอะเราดูได้หมดอะไรเงี้ยเราเราสามารถเจอได้เห็นได้อะค่ะไม่
เออเออ
อ่ะไม่
ได้อะไร
แล้วแล้วแล้ว
ไม่งั้นพี่ถามว่าความรักที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้าง
ก็ไม่นะก็ถ้า
ไม่ให้อะไรเลยเหรอลูก
ไม่ หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบให้จนเราแบบว่าต้องไปแบบ คนใหม่หรือไปกลัวคนใหม่หรืออะไรเงี้ยเราเราเราเริ่มใหม่เรียนรู้คนใหม่ดีกว่า
อ่ะ อ่ะแล้วมันมีบทเรียนอะไรมาที่บอกว่าครั้งหน้าเราจะไม่ให้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์ครั้งนี้
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะหรือว่าเรียนรู้คนใหม่ดีกว่าคนเก่าก็ส่งดีกว่า
อืม เออ
อย่างอย่างนะตอนนี้คนรอบข้างเหมือนพยายามแบบว่าจะหาคนนู้นคนนี้มามามาให้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำแนะนำ
ได้ได้คุยกันบ้างไหมคะกับคนใหม่
พี่อ่ะช่วยช่วยแนะนำหนู
อ่า
คนอะ
แต่ว่าหลายคนหลายคนก็เลยมองไปว่าเพราะสเปคเดิมของเราก็คือต้องหล่อขาวตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมนะ
ไม่ไม่ค่ะ จริงๆไม่ได้เป็นคนแบบชอบคนหล่อหรือขาวอะไร แต่ว่าถามว่าหล่อไหมก็ก็แบบดูดีอะไรเงี้ยเออมันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ
เปิดใจเลยไหมเบส
เรา ก็เปิดใจมาตลอดแต่ค่ะ
อืม
เบสเห็นหลายคนบอกว่าตอนนี้เราเซ็กซี่ขึ้นเพราะว่าแบบประชดตรงๆอันนี้จริงไหม
ให้เขาเสียดายแว่น
อ๋อไม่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 ค่ะหนูแบบอยากไปตั้งนานแล้ว อยากไปตั้งแต่ตอนมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพิ่งว่างค่ะก็เลยก็เลยไป ไม่ได้ไม่ได้ประชดหรืออะไร
อ่ะตอนนี้ก็คือไปคนเดียว
ไปกับเพื่อน
อ่ะสุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาจีบเราไหมครับ
ไม่บอก
ๆอ๋อ
แสดงว่ามีแสดงว่ามีหน้าเรามีพิรุธ
อ่ะถ้ามียิ้มทีหนึ่งมียิ้มทีหนึ่ง
ว้าวยิ้มอยู่แล้ว
เออ
เอออ่ะแสดงว่ามีอ่ะพี่แพทย์หัวถูกแล้วอ่ะอ่ะขอบคุณครับ
เดี๋ยว พาดหัวเบาๆนะ
อ่ะแสดงว่ามีคนเข้ามาจีบแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ
หน้าเราเลิกลากนะ เอออะไรกัน
แต่มีได้แต่มีได้
ไม่ เราเราค่อยๆไปค่ะไม่รีบไม่รีบ
อ่ะแล้วคนที่เข้ามาต้องเป็นแบบไหน
ใครแบบไม่ไม่ได้แบบฟิกว่าต้องแบบไหนอ่ะ ก็ใครก็ได้ ไม่เป็นไร
อ่าได้